สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่สปริงชั้น ห้า นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมมาเก็บเลเวลนะครับผมอ่าใครบอกครูสายคิมาอนุบิสไม่ได้นะครับผมอย่าไปเชื่อนะครับผม เพราะถึงเราไม่ได้อัพ Dex นะครับ ผม Dex ยี่สิบ นะครับ Dex น้อยนะครับผมถ้าเทียบกับสายอ่าครูสาย Holy จริงๆนะ นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังตึงเครียด เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบกลัวเหมือนกันนะเนี่ยโดน Thunder ไอ Thunderstorm ทีก็กลัวร่วงเหมือนกันนะครับผม ก็ อ่าคน ครูที่จะมานะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือค่าฮิตควรเกิน สามร้อยสามสิบ หรือ สามร้อยสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถ้าคุณแอลวินนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าถ้าถ้าชื่อผิดขอขออภัยด้วยครับ ผมอ่านอ่านชื่อไม่ค่อยออกจริงนะฮะ คุณแอลวินนะครับได้บอกว่าอ่า ถ้าฮิตเกิน สามร้อยสามสิบ หรือ สามร้อยสี่สิบนี่แหละ มันก็จะสามารถแทงอนูบิสโดนแล้วนะครับผม คือการตีมอนโดนไม่โดนเนี่ยมันอยู่ที่ค่าฮิตนะครับ ค่า Dex ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ค่า Dex มันแค่เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มฮิตเท่านั้นเองนะฮะ อ่า ถามว่าทำไมครูผมถึงมีฮิตเยอะใช่ไหมครับ เหตุผลก็คือมันมี อ่า ค่า Luk เนี่ยใน patch Renewal เนี่ยมันช่วยเพิ่ม อ่า ค่าฮิตด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันสาม Luk เท่ากับหนึ่งฮิตหรือเปล่านะครับ เพราะแต่ Dex เนี่ยมันจะได้ หนึ่ง Dex เท่ากับหนึ่งฮิตเลยใช่ไหมครับ อ่า แต่ค่า Luk นี่เราก็อัพเยอะ เราเป็นครูสายคีอยู่แล้วยังไงเราก็อัพ Luk เยอะอยู่แล้วนะครับ อ่า มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม อ่า ตัวผมมันถึงมีฮิตเยอะถึงสามร้อยสามสิบนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากค่า Luk และค่า Dex แล้วนะครับ มันยังมีของช่วยนะครับ อย่างหน้ากากแองอีกนะครับผม หน้ากากแองก็ช่วยเพิ่มฮิตสิบห้านะครับผม ถือว่าเป็น อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ในการดำรงชีพนะครับ ถ้าจะมา Holy Cross นะครับผม มีไว้ก็ไม่เสียหายนะฮะ ถ้าฮิตเรายังน้อยอยู่นะฮะ อ่า ของผมเนี่ยใส่เต็มสูบนะครับ แต่ไม่มี เอ บี นะ มาได้ฮิตสามร้อยสามสิบสี่นะครับผม ที่จริงมันมีอยู่แค่สามร้อยสามสิบแหละ เอ้ย สามร้อยยี่สิบ กว่าๆเลยครับ แต่ อ่า เคียวบาโฟมันบวก ค่าฮิตให้นะครับผมอีกสิบนะฮะ คือคนอื่นเขาอาจจะใส่เป็นแบบว่าไทเดน ไฮด้าอะไรอย่างงี้ครับ แต่เอาตรงๆครับ ยังไม่มีตังค์ครับ กำลังหาตังค์อยู่เหมือนกันครับ ว่าจะไปสอยมาสักอันหนึ่งเผื่อเอามาจิ้มอนุบิสนะครับผม อ่า ก็ถือว่าอยู่ที่นี่ได้ค่อนข้างโอเคนะ ยังไงเราก็ใส่ เอ จี อยู่แล้วใช่ไหมครับ หลบได้อยู่แล้วนะครับผม อยู่แค่ว่าเราจะแทงอนุบิสตาย ช้าตายไว แล้วก็เปลืองน้อยเปลืองมากแค่ไหนนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าสาย อ่าคูคีผมเนี่ย อินหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ เปลืองบูมากนะครับในการใช้ skill นะครับผม เพราะมันไม่มี ส่วนต่างในการ อ่ ช่วย support ในเรื่อง เอช พี เลยนะครับผม อ่า อันนี้ครูครูแท้ๆที่เขาอัพ Int มาจะค่อนข้างจะได้เปรียบกว่านิดนึงในเรื่องการประหยัดนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า คือมาเก็บเวลอย่าคิดเรื่องหาตังค์นะครับ เอาเวลาไปหาตังค์เลยดีกว่านะครับผม จะเวลก็เวลจะหาตังค์ก็หาตังค์นะครับผมอย่า มันไม่ค่อยมี map ไหนที่มันได้คู่กันเท่าไหร่หรอกครับผมก็เลือกเอาสักอย่างหนึ่งครับ จะเวลก็เวลนะฮะ อ่า ถามว่า มาอยู่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ชีวิตก็ดีนะครับผมยังไงเราก็ อ่า ยังไงดีอะอยู่ได้อะไม่ไม่ลำบากอะไรมามากมายครับ ก็แทงมีมิดบ้างครับ ก็โดนประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ยังไงเราก็เก็บเลเวลกันอีกนานนะครับ กว่าจะ เก้าสิบเก้า นะครับผม อ่า ก็ใครอยากลองก็ลองได้นะครับผม เอา คูคิมาได้นะครับ ก็ดูค่าฮิตไว้เป็นหลักนะครับผม ค่า Dex ช่างมันนะครับ ขอแค่ฮิตถึงค่า Dex หนึ่งมันก็ตีโดนนะครับผม ก็ อ่าอู้เยอะอนุบิส อ่า แต่ยังไงก็สู้คูคิ เอ้ย คูโฮลี่คอร์สแท้ไม่ได้ครับผม คือผม strength น้อยไง คูโฮลี่คอร์สมันอัพ strength นำกันมานะครับ คือผมใส่เอจิ ผมใส่คีอัพเอจินำนะฮะ คือปกติหาตังก็คือจิ้มเอาทีละตัวนะครับผม อันนี้มาเวลก็เลยแบบเต็มที่นะครับ มีบูปั๊มบูนะครับผม นี่ก็อยู่มาได้ประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วนะครับ นานๆขึ้นมาทีนะครับ คือหาตังก่อนแล้วค่อยมา อ่า ซื้อบูมานะครับ ไม่ได้มาบ่อยๆนะ ปกติอยู่ที่อื่นนะฮะ ไม่ค่อยได้มาที่นี่หรอกครับ คนมันเยอะนะครับ แล้วก็เปลืองบูมากนะครับ เวลาในการมาเก็บเวลทีหนึ่งเนี่ย เรียกว่าสุดๆนะครับ โอ้อยากได้นะครับ แต่สู้ไม่ได้นะครับ เยอะเหลือเกินนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ลองมาปรับเปลี่ยนของดูนะครับผม ถ้าฮิตมันไม่พอก็หาเพิ่มฮิต อ่า อาจจะใส่เป็นมัมมี่ก็ได้นะครับ ถ้าแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ใส่เป็นหอกใส่การ์ดมัมมี่มานะครับ ก็ช่วยบวกฮิตใบละยี่สิบนะครับ ถือว่าเยอะมากครับ แต่ก็เสียเรื่อง อ่า damage ไปนะครับ เพราะมันจะใส่ เอาการ์ดใส่อาวุธมันจะหายไปช่องหนึ่งนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่นะ ขอแค่ทิมโดนไว้ก่อนนะครับผม เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ อ่า โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับผม สำหรับคนที่เล่น อ่า Crusader สายคิแบบผมนะฮะ ที่ผมหยอด Dex ไว้ก็เพื่อการนี้นะครับ เผื่อว่างๆก็มา Holy Cross ใส่ Anubis เล่นๆนะครับผม นี่นะครับ Dex ยี่สิบ มันก็มีค่านะครับผม อ่า หรือบางคนเล่น Dex หนึ่งก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูได้นะครับ ไม่มีอะไรตายตัวทั้งนั้นนะเกมนี้นะครับผม เอาแค่ว่ามีเหมาะกับเราหรือไม่เหมาะกับเราแค่นั้นเองนะครับผม อ่า อย่าลืมไงก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ